ครับ กราบสวัสดี ชาวโซลาร์เซลล์ทุกท่านฮะ วันนี้ผมอยู่กับ ปั๊มจุ่มไดโวโซลาร์เซลล์ ของร้านช่างดำนะครับ วันนี้เป็นมิติใหม่ที่เราจะได้มารู้จักกับปั๊มจุ่มไดโวโซลาร์เซลล์นะครับผม ก็ปัจจุบันนี้ปั๊มมีหลายหลายรุ่นนะครับผมมีปั๊มหอยโข่งปั๊ม submerse แล้วก็ปั๊มจุ่มนะครับ ปัจจุบันนี้หลายคนก็สนใจปั๊มนะผมที่ใช้งานสะดวกสบาย ไม่ต้องไปไล่สายไล่ลม ต่อนู่นต่อนี่ครับผม นะเราจึงอยากจะขอนำเสนอปั๊มจุ่มไดโวโซลาร์เซลล์ให้ท่านผู้ชมได้นำไปใช้งานนะครับผม ประหยัดน้ำมัน ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะครับ ในแบรนด์ของ CTL นะครับ ออกแบบตัว body ให้เป็นเนื้อเลสนะผมเนื้อเลสสามารถ ทนต่อ การอยู่ในน้ำได้นานหลายปีนะครับ ซึ่งปั๊มตัวนี้ รูปแบบของเขาก็ออกแบบดีไซน์ได้อย่างสวยงามลงตัวที่สุดแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราได้มีการวางจำหน่าย และก็ไม่ได้มีวางขาย แล้วก็ได้มีการจัดส่งให้ลูกค้าที่สั่งตามออเดอร์เข้ามานะครับ ก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับผมที่สนใจครับ ปั๊มไดโวโซลาร์เซลล์นะครับผมรุ่นนี้ ข้างในของเขามอเตอร์จะเป็นตัว brushless นะครับผมนะมอเตอร์ brushless ตัวนี้จะไม่มีแปลงถ่านแล้วนะผม รับรองทน และรับประกันแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวปั๊มนะครับใช้งานง่ายครับ ต่อสาย ขนาดตามสั่งครับผม สายมากับปั๊มเรามีให้ 5 เมตรนะครับ ลูกค้าอยากจะเพิ่ม เป็น 10 เมตรเราก็อยากให้ได้นะ ชุดนี้ลูกค้าชลบุรีนะครับผม สั่งไว้ต่อสายเพิ่ม20 เมตรเลยนะฮะก็ ให้เราย้ำหัวให้นะครับผมนะ ย้ำหัวให้ โดยที่ ต่อสายเรียบร้อยเลยนะครับผมต่อสายเรียบร้อยนะครับ นี่ เราจะเห็น สายที่เราต่อให้นี่คือมาตรฐานฮะเอาไปก็ไปเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะทำการทดลองให้ ลูกค้าดูกันนะครับผมว่า ทดลองไปแล้วนี่มันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับนะอ่ะตอนนี้เราไปทดลองแล้วนะครับผมนี่ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเอาไปต่อเลยนะครับผมไปต่อนะฮะแล้วก็โอ้โหทุกคนไหลดีมากนะฮะไหลดี นี่ไหลดีมากๆคล่องเลยนะครับผมนะอ้าว ยังไงก็ ฝากกันด้วยครับผมใครสนใจก็โทรมา 0808432910 ครับปั๊มจุ่มไดโวโซลาร์เซลล์ครับผมมีหลายขนาดให้เลือกนะครับผมโทรมานะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ